ครับมาต่อจากคลิปต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำการ connect นะครับกับตัวฐานข้อมูล แล้วก็ตัวตารางในฐานข้อมูลนะครับ ผ่านโค้ดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตามันก็จะได้เป็นว่างเปล่าอย่างนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับเราจะนำเอาโค้ดของ HTML นะครับเข้ามาใส่เพื่อที่จะดึงตารางฐานข้อมูลมานะครับ ในที่นี้นะครับผมมีตัวอย่างให้นะครับ เป็นตัวอย่างให้เดี๋ยวจะเอาไว้ในใต้คลิปนะครับใต้คลิปสอนนะครับ ก็จะเป็นโค้ดของ HTML นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดตัวนี้นะครับไปวางไว้ในส่วนของโค้ดนะครับที่เราทำการรันข้อมูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโค้ด HTML นะครับ ก็จะมีในส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ใน Notepad นะครับข้างใต้นะครับ วิธีการก็คือ copy copy ทั้งหมดเลยนะครับ Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอามาวางที่ Notepad ในในตัวของหน้า Index เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นการรวมโค้ดเข้าไปเลยนะครับ ในที่เดียวนะครับ ก็เอามาวางต่อกันเลยนะครับ ผมก็จะเคาะลงมาสัก สอง บรรทัดแล้วกันนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาแล้วก็กด paste วางลงมาเลยนะครับ ขออธิบายในตัวของโค้ดของ HTML ก่อนนะครับ HTML ก็จะเป็นตัวโค้ดที่เขียนขึ้นโดยภาษา HTML เนาะนะครับ แล้วก็จะลิงก์ไปได้นะครับ แล้วก็ทำให้การดึงข้อมูลนั้นถูกต้องด้วยนะครับ อันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ title ตัวนี้นะครับในบรรทัดที่ สามสิบเอ็ด เนาะ title ก็เปลี่ยนเป็นชื่อเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็เป็นสมมุติว่าเป็นร้านค้าอย่างนี้นะครับร้านคาเฟ่แล้วกันร้านคาเฟ่กาแฟอย่างนี้นะครับสมมุตินะครับก็กาแฟสดนะแล้วก็บรรทัดนี้ก็หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนตรงหัวข้อเมนูนะครับ หัวข้อเมนูก็จะเป็น เอช หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับบรรทัดที่ สามสิบหก นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเมนูของร้านคาเฟ่กาแฟสดนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนตรง table นะครับข้างล่างนะครับ ตรง table ตัวนี้นะครับในโค้ดภาษา HTML นี้ตามที่จริงเราก็ต้องไปเรียนในส่วนของภาษา HTML ก่อน อันนี้คือผมบอกวิธีการแก้ไขนะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะให้มันเชื่อมโยงฐานข้อมูลได้นะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ table นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนตรง tr กับ td ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ทำเป็นส่วน สาม ส่วนนะครับ ก็จะมีส่วนของเมนูแล้วก็ราคานะครับ แล้วก็อันแรกตรง sharp ตัวนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นลำดับนะครับ ให้มันตรงกับตรงไหนนะครับ ก็คือให้มันตรงกับตรงนี้นะครับ ที่เรามีก็จะมีลำดับนะครับ ชื่อเมนูแล้วก็ราคาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะมาโชว์บนหน้านี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ตรงหัวข้อมันนะครับ ก็ให้มันตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเปลี่ยนตรง t-body นะครับ t-body ก็คือเป็นส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนในการดึงโค้ดใน MySQL นะครับ ที่เราทำการเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ มาโชว์นะครับ ผ่าน ตารางนะครับตารางนะครับ ก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อก็คือนะครับตัวนี้นะครับให้เราไปสังเกตดูนะครับตัว tbody นะครับก็จะใช้ภาษา php นะครับคำสั่ง php นะครับ echo นะครับก็คือการแสดงผลนะครับแล้วก็ดึงเอาส่วนของแถวนะครับในฐานข้อมูลมาใช้นะครับ เราอยากได้แถวไหนเราก็จะใช้ตามคำสั่งนี้นะครับเป็นต้นนะครับดึงเข้ามานะครับ อย่างเช่นนะครับเราจะดึงเอาแถวของ ไอ ดี เข้ามาอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้คำสั่งนะครับ ในปิด ในเปิดปิดนะครับแท็กของ php นะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง echo แล้วก็ dollar sign ของแถวนั้นๆมานะครับ อย่างเช่นแถว ไอ ดี อันนี้ก็จะเป็นแถวของ name นะครับแล้วก็เป็นแถวของ price นะครับส่วนนี้มาจากไหนนะครับก็ไปดูที่ localhost นะครับ localhost ของเรานะครับในส่วนของฐานข้อมูลของเรานะครับก็จะอยู่ในตารางเมนูอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นส่วนนี้นะครับตรงหัวตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนของหัว ไอ ดี ใช่ไหมครับ มี name มี price อย่างนี้นะครับ ก็ดึงมาจากตัวนี้ ถ้าเรามีเพิ่มเราก็สามารถที่จะดึงมาแสดงเพิ่มเติมได้นะครับ ทีนี้ก็กลับมาดูที่โค้ดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัว ไอ ดี ที่อยู่ในโค้ดนะครับ ในโค้ดตัวนี้นะครับ ผมเป็น ไอ ดี ตัวใหญ่เนาะ ในฐานข้อมูลเราเป็น ไอ ดี ตัวเล็ก เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เป็น ไอ ดี เล็กนะครับ ก็คือให้มันตรงกันกับในตารางฐานข้อมูลนะครับ โดย localhost ด้วยนะครับอันนี้ name ก็ใช้อันเดิมนะครับ price ก็ใช้อันเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่ส่วนของ title เนาะนะครับ แล้วก็ เอช หนึ่ง นะครับ เป็นข้อมูลหัวตารางนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนต้นหัวตารางนะครับ ให้มันตรงกับ ในส่วนของ MySQL ของเรานะครับนะครับ มีลำดับเมนูราคานะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงช่องของเรา name แล้วก็ price แค่นี้นะครับ ถ้ามีส่วนอื่นถ้ามีเข้ามาอีกนะครับ ในส่วนของตารางนะครับ มีถ้ามีสี่คอลัมน์อะไรอย่างนี้มีอะไรก็เพิ่มเข้ามาได้อีกนะครับ อันนี้ก็ไปดัดแปลงโค้ดลองดูเพิ่มเติมนะครับ แล้วทีนี้ก็ลองกด save ลองดูครับ กด save ลองดูแล้วก็กดไปที่ localhost นะครับ ที่หน้าว่างเปล่าของเราอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กด refresh ลองดูนะครับ ก็จะมีข้อมูลเข้ามาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการดึงเอาโค้ด HTML เข้ามาใช้งานครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการดึงเอาโค้ดของ CSS มาใช้งานนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ตอนนี้มันก็ยังไม่สวยเนาะนะครับ ถ้าใช้ภาษา HTML มาอย่างเดียวก็มันรู้สึกว่าโค้ดก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของภาษา HTML นะครับ ก็สามารถที่จะเอาส่วนของ CSS เข้ามาใช้ได้นะครับ ก็คือลิงก์ใน style sheet นะครับ ผ่านไฟล์อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า style นะครับ .css นะครับ เราจะสร้างไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้ตารางนั้นมันมีความสวยงามแบบนี้นะครับ ก็วิธีการทำก็คือนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมโค้ดไว้แล้วเนาะนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดโค้ดได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ถ้าใครอยากเรียนรู้ในเรื่องของ CSS แล้วก็ความสวยงามเพิ่มเติมในการแต่งโค้ดก็ กดเข้าไปดูในคลิปต่างๆ ที่สอนใน YouTube ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะมีโค้ดให้นะ เป็นโค้ด CSS สำหรับสำหรับตารางนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับตกแต่งนะครับ เราก็จะกลับมาที่ Notepad ของเราเหมือนเดิมนะครับ Notepad ของเราเหมือนเดิม แล้วก็ผมก็จะไปที่ไฟล์นะครับ เราจะไปสร้างไฟล์ใหม่มานะครับ ไปตรงนี้นะครับ ไปกดที่ new นะครับปุ๊บนะครับ แล้วก็ทำการลิงก์ไฟล์เหมือนเดิมครับ ลิงก์ไฟล์ new ตัวนี้นะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็กดไปที่ save as นะครับ และหลังจากนั้นเราก็เลือกไปที่อ่าเราก็เลือกไปที่อ่า This พี ซี เหมือนเดิมเนาะนะครับ อันนี้เป็นสอนแบบเบื้องต้นก่อนนะครับ This พี ซี แล้วก็ไปที่อ่า Drive C นะครับ ไปที่ xampp เหมือนเดิม ไปที่ htdocs แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อนะครับเว็บไซต์ไว้นะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ ตรง file name ตรงนี้นะครับ ให้เป็นคำว่า style นะครับ ให้ตรงกันกับในโค้ดของเรานะครับ ในโค้ด HTML ของเรา style S T Y L E อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัว type ตรงนี้นะครับใน Notepad นะครับ เราต้องเปลี่ยน type ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็จะไม่เป็นไฟล์นามสกุลของภาษานั้นนะครับ เราก็กดที่ normal text นะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็นเลื่อนหาตัว C ตัว C นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรง style sheet file ตัวนี้นะครับ ตรงยาวๆตัวนี้นะครับ มีตัว C ตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ อันนี้คือไฟล์ของนามสกุล CSS นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดที่ save นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ตัวนะครับ เอกสารไฟล์ที่เป็น style dot css มาอย่างนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ไปกด copy ไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ข้างล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเอาโค้ด CSS อย่างนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดออกมานะครับ ก็จะได้เป็นไฟล์แบบ Notepad อย่างนี้นะครับ แล้วก็ copy มานะครับ ในส่วนในส่วนของไฟล์ตัว CSS ภาษาตัวนี้นะครับ ก็ขอเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมเนาะในส่วนข้างหลังนะครับ ก็เป็นการตกแต่งนะครับผ่านภาษาของ CSS อีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ไปก๊อปมานะครับ แล้วก็มาวางไว้ใน CSS ตัวนี้นะครับ ใน Notepad นะครับ กดวางไว้เลยนะครับปุ๊บ แล้วก็กดบันทึกนะครับนะแล้วก็ลองไปกด refresh ลองดูครับ ในหน้าของ localhost ครับอ่าก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การตกแต่งนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปอาจจะเป็นการตกแต่งสีผ่าน CSS นะครับ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมในเมนูนะครับ เพิ่มลบแก้ไขข้อมูลก็ว่ากันไปในอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการดึงข้อมูล แล้วก็มาแสดงผ่านภาษา PHP แล้วก็ใช้ HTML ในการแสดงผลข้อมูลออกมานะครับ ภาษา HTML แล้วก็ใช้ภาษา CSS ครับ CSS มาช่วยให้มันมีความสวยงาม ตารางมีความสวยงามเกิดขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงพอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ